สวัสดีค่ะ พบกับเมย์และ SO-ME ทัวร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเมย์พามาคลินิกแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้แยก RCA ซึ่งคลินิกเนี้ยหลายๆ คนก็อาจจะไม่รู้จักแต่ขอบอกนะคะว่าคลินิกเนี้ยเนี่ยอยู่ตรงซอยพระราม 9 ซอย 8 เนาะบางทีเวลาเรามา RCA เนี่ยเราจะผ่านตรงนี้แล้วทุกคนก็จะตกใจว่าที่นี่คืออะไรทำไมมีแต่รถแบบหรูหราไฮโซจอดเป็นโชว์รูมแข่งรถเลยหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ ที่นี่ค่ะคือคลินิกโชวาโยคลินิกที่เหมือนจะไม่มีคนรู้จักแต่ก็ไม่ใช่เพราะคนแน่นมาก วันนี้เรามาพาทัวร์กันค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ค่ะพอเข้ามานะคะ ก็จะได้กลิ่นอายบรรยากาศของความเป็นเกาหลีมีชุดฮันบกด้วย ก็จะชัดเจนนะคะว่าทำไมที่เนี่ยเขาโด่งดังทางด้านเรื่องงานผิวสาวฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลี นี่เพราะว่าที่เนี่ยก่อตั้งมา 5 ปีกับ 6 ปีแล้วนะคะ ลูกค้าแน่นมากและเขาเด่นดังมากในเรื่องผิวสาว ผิวขาว ผิวกระชับ ผิวแบบสาวเกาหลี เพราะว่าผู้บริหารที่เนี่ยค่ะ เขาให้ความสำคัญกับเรื่องงานผิวเยอะมากเขามีความคิดว่าทำไมสาวเกาหลีที่แบบอากาศหนาวๆอ่ะแล้วหน้าหนาวเขาคือหนาวแล้วแห้งกว่าเมืองไทย แต่ผิวเขาอะมีความชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำตลอดเวลาแล้วก็ฉ่ำวาว ฉะนั้นก็เลยเป็นไอเดียในการนำสูตรพิเศษ สูตรต้นตำรับจากเกาหลีมาให้บริการกับคนไทยใน area แห่งนี้พระราม 9 นะคะค่ะ ซึ่งแนวคิดของคลินิกนี้นะคะ จะเห็นอย่างชัดเจนว่าเขาได้ใส่ใจในการที่จะเอาสูตรต้นตำรับจากสาวชาววังตั้งแต่โบร่ำโบราณ ก็เลยมีรูปของพระราชวังชังดอกกุงนะคะ ซึ่งเป็นพระราชวังที่มีความสวยงามมาก ก็คือ represent ว่าสูตรมาจากเกาหลี original จริง ๆ จากแม่นางซังกุงในวังอันนี้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ว่าเขาแคร์ในเรื่องสูตรต้นตำรับ original organic ทุกสิ่งอย่างคัดสรรมาอย่างดี แล้วที่เลิศไปกว่านั้นที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ชื่อค่ะ ชื่อของคลินิกเนี่ยได้เขียนและออกแบบโดยนักดีไซน์ชาวเกาหลีนะคะคำว่าโชวาโยเนี่ยแปลว่าดีค่ะ ไม่ว่าเราจะบอกว่าสวยดีก็โชวาโย อร่อยดีก็โชวาโย ฉะนั้นถ้าใครนะคะ อยากได้งานสาวผิวดี สวยขาวผิวดี โชวาโยค่ะ ตอบโจทย์คุณแน่นอน และที่สำคัญนะคะ โชวาโยก็ได้เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ ของ Miss Supranational ค่ะ 3 ปีซ้อนจำได้ไหมคะ ล่าสุดน้องแอนโทเนียค่ะ ได้คว้ารางวัลระดับโลกเลยทีเดียว ที่นี่เขาก็ได้ดูแลผิวให้กับน้องนะคะ ฉะนั้นถ้าพูดง่ายๆนะคะว่าคลินิกโชวาโยเก่ง แล้วก็มีชื่อเสียงเชี่ยวชาญทางด้านไหนต้องยกให้เขาค่ะ งานผิวนะคะ นางงามหลาย ๆ เวทีก็ได้รับการดูแลจากที่นี่ ฉะนั้นถ้าใครสนใจเรื่องงานผิวพลาดไม่ได้ค่ะสำหรับโชวาโย
อย่าลืมดาวน์โหลดแอป SO-ME วันนี้ เพื่อข้อมูลดีๆ และดีลส่วนลดทั้งไทยและเกาหลี พร้อม cashback และคะแนนสะสมอีกมากมาย SO-ME.